การวอร์ม
ไม่ต้องวอร์ม
หมดเลยนะ มันจะได้เค็มๆหน่อย
หมดแล้วก็ สองช็อตแล้วนี่ บึดแมลงมากินแบบฮ้อนเด้อ
เอา
แทนเอาอย่างแทนชงกาแฟ
เอา
อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความว้าเหว บางคนก็ว่า แทนชงเพื่อเอาเท สาวๆเดินผ่านมา เลยพูดว่าคิไตคิไตโมเนโอคิโมจินะ
รอนะครับรอ
หุ่นเธอมันโคตรเสมยเสมยเห็นเธอแล้วจะเข้าไปเคลยเคลยดวงตาของเธอช่าง
รอสะกดยังไงครับ
รอลิงสระอา
งามหยด แต่ว่ารักของเรานั้นยังไม่จบ
อ่านว่า
เธอมาทำให้ใจฉันสลึมหึมหึม
รอ
ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหาย
แทนชงกาแฟ
เค็ม
อยู่ในคาเฟ่
เข้มข้นถึงใจ
แทนชงกาแฟ ด้วยความหว่าเหว บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
ช่วงเช้าเพลียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบไปมันหวานจนน้ำตาลตายเลย
เย้ช่วงบ่ายๆก็กาแฟเย็นๆครับ
เธอก็ไม่
ที่เรียกว่า
เอสเปรสโซ่
บางคนก็ว่า
สุดยอดครับสุดยอด
แทนชงเพื่อเอาเท
ถ้าอยากกินต้องทำยังไงครับ
สื่อครับ
สาวๆเดินผ่านมา
อย่างนี้ก็ต้องสื่อครับ
ก็เลยพูดว่า
นึกว่าจะมีโปรโมชั่นมั้งเนี่ย
ขเมตำปรุ
อยากกินต้องสื่อครับ
ขเมตำปรัช ขเมตำปรุขสมุขชิมตรัขเมลสำตริวขนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงกพระงำขทุยขเมจะสักเรกออกออกอังกุอปรุกชกวุฒรักขมุนขตุยขตักรุยจุยคำปรึกขเมลสำตุก